สวัสดีครับ ผม Kon Accord inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่องกุญแจ Immobilizer รถ Honda CR-V G สาม สำหรับรถ Honda CR-V G สาม ตัวกุญแจจะเป็นแบบ Immobilizer ซึ่งจะเป็นกุญแจที่เข้ารหัส เมื่อเราเสียบกุญแจไปที่เบ้ากุญแจ และบิดสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง on ที่หน้าปัด ด้านล่าง ส่วนนี้นะครับ จะโชว์ไฟรูปกุญแจสีเขียวขึ้นมา และจะดับลงไปเมื่อกุญแจที่นำมาเสียบ รหัสกุญแจตรงกันกับที่กล่อง อี ซี ยู ได้บันทึกไว้นะครับ ถ้ารูปกุญแจตัวนี้ติดค้างอยู่ จะทำให้รถไม่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ เพราะระบบจะตัดการทำงานของน้ำมันเชื้อเพลิงของรถยนต์นะครับ แสดงว่าตัวกุญแจที่นำมาเสียบ อาจจะเป็นกุญแจที่มีรหัสไม่ตรงกันกับที่กล่อง อี ซี ยู บันทึกไว้นะครับ ให้ทำการเปลี่ยนตัวกุญแจดอกใหม่มาเสียบดูนะครับ ถ้ากุญแจที่นำมาเสียบใช้ได้ปกติ ตัวไฟตัวนี้จะติดขึ้นมาไม่ถึง สาม วินาทีก็จะดับลงไปนะครับ ก็คือกุญแจสามารถอ่านรหัสที่ถูกต้องนะครับ ทุกครั้งที่เสียบสวิตช์กุญแจออน ตัวไฟสีเขียวตัวนี้จะต้องติดขึ้นมาก่อนทุกครั้งนะครับ และดับลงไป ถ้าไฟสีเขียวตัวนี้ติดขึ้นมาตำแหน่งเวลาอื่นหรือติดค้างกระพริบขึ้นมา ก็แสดงว่าเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ได้นะครับ ผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ เสียบกุญแจไปที่ตำแหน่ง on นะครับนะครับ ติดขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ดับลงไปนะครับ อันนี้คือรถสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ตามปกตินะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ รถสามารถสตาร์ทเครื่องได้ตามปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ